โรงพยาบาลสวนปรุงต้อนรับทีมนักสื่อสารสร้างสุขปฏิบัติการต่อความหวังสร้างพลังใจ Task Force สุขภาพที่ 1 และเขตสุขภาพที่ 2 ศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนการสื่อสารสุขภาพจิตนายแพทย์กิตวีโพโนผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุงมอบหมายให้นายแพทย์วัจนะเขมวิชานุรัตน์รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาสู่ความเป็นเลิศและคณะให้การต้อนรับนายชูพงษ์สังพลิพันธ์ผู้อำนวยการศูนย์สุขภาพจิตที่ 2 คุณชนิกันดาไทยสังคมรองผู้อำนวยการกองบริหารระบบบริการสุขภาพจิตและหัวหน้ากลุ่มพัฒนาระบบบริการวิกฤตสุขภาพจิตและทีมนักสื่อสารสร้างสุขโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนานักสื่อสารสร้างสุขปฏิบัติการต่อความหวังสร้างพลังใจ Hope Task Force เขตสู่สุขภาพที่ 1 และเขตสุขภาพที่ 2 ในโอกาสเข้าศึกษาดูงานคลินิกจิตเวชฉุกเฉินคลินิกจิตเวชเด็กและวัยรุ่นและบริการสายด่วน 1323 โรงพยาบาลสวนปรุงและแลกเปลี่ยนความรู้การสื่อสารสุขภาพจิตณโรงพยาบาลสวนปรุง
สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศราทินนา รายงาน